Call of Duty พูดไปใครเขาจะเชื่อว่าซีรีส์เฮียนี่ยังสามารถแถไปต่อได้อย่างหน้าด้านจนถึง22เกมแล้วแต่ดูเหมือนว่าในปัจจุบันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปี2025เนี่ย Call of Duty ดูจะกลายเป็นแค่เกมที่ไม่มีอะไรจริงจังไม่มีทิศทางที่ชัดเจนและที่เลวร้ายที่สุดไม่มีความเป็นตัวของตัวเองกาละครหนึ่งนานมาแล้วชื่อ Call of Duty คือชื่อที่ยิ่งใหญ่มาก มันคือเกมที่ออกมาทุกปีก็จริงแต่มันก็ฮิตทุกปีโดยเฉพาะในยุคทองที่เริ่มขึ้นโดย Call of Duty 4 Modern Warfare เกมที่ทำให้สงครามยุคใหม่ทหารถือ M4 ยิงสู้กับผู้ก่อการร้ายถือ AK กลายเป็นที่นิยมขึ้นมาในแบบข้ามคืนต่อมา Call of Duty World at War เกมสงครามโลกครั้งที่2ที่นำเสนอความรุนแรงของสงครามที่นองเลือดที่สุดของมนุษยชาติออกมาได้เดือดจนชินที่ว่าติดตาหลายๆคน They stand They Germany by Building for for Building Room by room. One right at a time. ผ่านไป1ปี c o o f Duty Modern Warfare 2ก็มาสารต่อความฮิตจาก Modern Warfare ภาคแรกปรับแต่งให้มันสนุกขึ้นและเกรียนขึ้นไปอีกขั้นทั้งเนื้อเรื่องและมัลติเพลเยอร์นี่คือ Modern Warfare ภาคที่ผมชอบที่สุดละยังไม่ทันตั้งตัว Black Ops ภาคแรกก็ออกมาล้างสมองทุกคนเกมนี้เป็นเกม c o o f Duty เกมที่3ที่ผมได้เล่นและผมบอกเลยว่านี่จะเป็น c l o f Duty ภาคที่ผมชอบที่สุดตลอดการไม่มีอะไรมาแทนที่ได้ยกให้อยู่ใน10อันดับเกมที่ผมชอบที่สุดตลอดการเลยผมเคยทาวิดีโอไปแล้วใครยังไม่เคยดูไปลองดูกันได้สักพัก Modern Warfare 3ก็ออกมาจบตาภาค Modern แฟอย่างสมบูรณ์ในปี2011แล้วก็ซ่อมหลายๆอย่างที่ค่อนข้างมีปัญหาในโหมดออนไลน์ของเกมที่แล้วและสุดท้าย Call of Duty Black Ops 2ภาคที่ผมชอบ m u l ติ p l a y e r ที่สุดในซีรีส์และในส่วนของเนื้อเรื่องภาคนี้ไม่ต้องพูดถึงหลายคนมองว่าโหมดเนื้อเรื่องของเกมนี้ดีเกินกว่าจะเป็นโหมดเนื้อเรื่องของ Call of Duty ด้วยซ้ำผมว่า Black Ops 2เป็น Call of Duty ที่ใกล้คำว่าสมบูรณ์แบบที่สุด100%แล้ว ตั้งแต่ Modern Warfare ภาคแรกถึง Black Ops 2นี่คือช่วงที่แฟนเกมเห็นพ้องต้องกันว่าเป็นยุคทองที่ไม่ว่ายัางไงก็ไม่สามารถเอากลับมาได้อีกแล้วซึ่งผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ในตอนนั้นนะเพราะผมว่ายัางไง Call of Duty ก็สามารถมียุคทองแบบนี้ได้อีกรอบเหมือนกันอาจจะต้องรอเวลาหน่อยแต่ว่าผมก็ตื่นจากความฝันลมๆแรงๆทันทีเมื่อต้องเจอกับช่วง4 5ปีที่ผ่านมา หลังจาก Modern Warfare 2019ความคาดหวังของผมกับซีรีส์นี้ก็น้อยลงไปเรื่อยๆแต่ทีมสร้างก็ด้านสรรหาวิธีทําให้คุณภาพของเกมแม่งต่ำกว่าความคาดหวังของผมได้ไงก็ไม่รู้โดยเฉพาะไอ้อเกมเนี่ยเล่นไปก็ตั้งคำถามในหัวว่าเกมอะไรทําไมมันถึงเฮี้ยสถุนขนาดนี้วะ โมเดลวอลแฟร์2023าทำให้ผมผิดหวังจนกูเริ่มหัดทำวิดีโอลง YouTube อะ่ะอยากด่ามากแต่ไม่รู้จะด่าให้ใครฟังดีเพื่อนๆก็ฟังกันจนเบื่อแล้วก็เลยทำลงเน็ตเลยละกันยังไงก็ตามเราผ่านยุคทองมานานมากแล้วผมว่าคนเล่น c คอ l o ิวตี้ที่เป็นเด็กรุ่นใหม่เด็ก Warzone เขาไม่น่าจะทันได้เล่นเกมพวกนี้กัน บอกเลยว่าพวกมึงพลาดละไอสัตว์พอมามองดูอีกด้านมันก็น่าเสียดายเหมือนกันที่พวกเขาไม่ทันได้สัมผัสคอฟดิวตี้ในตอนที่มันยังมีกระดูกสันหลังอยู่และถึงแม้ว่าทุกวันนี้ซีรีส์นี้มันจะยังไปต่อได้ยังขายได้ไม่รู้เหมือนกันว่ามันไถต่อไปได้ยังไงแต่มันยังไปได้เว้ยเผลอๆไอเกมี้่นี่ขายได้มากกว่า Battlefield 6อีกแต่มันก็แลกมาด้วยแฟนพันธ์แท้หลายๆคนที่เขาเริ่มโบกมือลากันไปทีละคน2คนแล้วผมก็คงจะเป็นหนึ่งในนั้นด้วยในเร็วๆนี้นี่คือคำพูดที่ผผผมมมมมม่่่อออยยาาาากกกจจะะเเเชืืลวดพพูรรสหััับบคตีทโน ต่ว่าดูจาก Black o p j e กูนี่แบบไม่ไหวแล้วพี่จ๋าขอด่าเลยถือว่าถือว่าส่งท้ายเรื่องของ2เราและจะได้คุยกันด้วยว่าทําไมสาวกคอร์ฟดิวตี้ถึงหนีไปซบอกอุ่นๆของ Battlefield 6ว่าแล้วเราก็ไปเข้าเรื่องกันเลยดีกว่ากับ Call of Duty และจุดสิ้นสุดของสติปัญญาไม่ต้องมีอินโงรอินโทรอะไรทั้งนั้นมึงไม่สมควรได้เฮีย Activision ขอให้พ่อองตาย To take valuable player feedback and infuse it directly into our development to make this the best Black Ops experience You're a talker Listening to talkers makes me thirsty. Oh no, so you didn't shoot you on that bait! Call of Duty เนี่ยเมื่อก่อนเป็นเกมแอคชั่นทีมทหารที่มีเนื้อหาค่อนข้างสมจริงอย่างน้อยก็สมจริงที่สุดเท่าที่สื่อแนวแอคชั่นจะทําออกมาได้ในตอนนั้นแล้วมันก็เป็นทั้งในโหมดเนื้อเรื่องกับมัลติ p l a y e r เลยครับจนกระทั่งวันหนึ่งเกมที่ชื่อ Fortnite Battle Royale ก็ได้ถือกําเนิดขึ้นมาบนโลกในช่วงที่ Battle Royale กําลังมาแรงต่อมาไม่นาน Fortnite ก็ได้เริ่มโคแลบกับเกมอนิเมะหรือหนังเรื่องอื่นๆเช่น John Wick One Punch Man ไปจนถึง Metal Gear Solid ไอเหี้ยม,มาได้ไงวะ That is not Solid Snake! Stop impersonating him! การโคแลบกันของหลายๆอย่างบวกกับเกมเพลย์ที่ได้ใจหลายๆคนที่กำลังเบื่อพับจีทำให้อี i ิ g เกมส Studio ผู้พัฒนา Fortni นรรวยอย่างกับทักษิณและในโลกของธุรกิจเวลาไอควายในชุดสูรที่เราเรียกกันว่าผู้บริหารเห็นอีกบริษัทหนึ่งรวยพวกเขาก็อยากที่จะทำตามบ้างโดยที่เขาไม่เข้าใจเลยว่า f o r t n i t e ของ E ีพิกเกมกับ Call of Duty ของพวกเขามีแนวทางที่ต่างกันอย่างชัดเจนเกมหนึ่งคือเกมที่ขายความเป็น Mil i t a r y s h o o t เตอร์ความเป็นทหารมาตั้งแต่ตอนยุคทองขนาดสโลแกนยังบอกเลยว่า there's a soldier in all of Us พวกเราทุกคนมีความเป็นทหารอยู่ในตัว ส่วนอีกเกมเป็นเกมที่มีภาพการ์ตูนการ์ตูนสีสดใสเหมาะกับการมีอาร์ตสไตล์หลายๆแบบไม่จำเป็นต้องยึดติดกับอะไรไอเฮียพวกนี้ไม่เก็ตว่า2อ,อย่างนี้มันไม่เหมือนกันและนี่แหละคือจุดจบของความเป็นตัวเองของ Call of Duty ทุกเกมหลังจากนั้นเริ่มโครอปบกับอะไรหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็น Die Hard กับ Rambo ในภาค Cold War ที่ตอนนั้นมันยังไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่เพราะ2อ,อย่างนี้มันเข้ากับบรรยากาศของเกมปัญหามันเริ่มขึ้นมาตอนที่ Home l a n d e r เข้ามาในม e เ n Warfa r e 2022 Nicki Minaj เข้ามาใน Modern Warfare War 2023 ท่านเกราะก,กับก็อตซิล่าเข้ามาในแวนกาดตอนนั้นผมรู้เลยว่าฟีลลิ่งของซีรีส์นี้มันจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้วผลกระทบที่ตามมาคือบรรยากาศของเกมมันเพี้ยนไปจนกูไม่รู้ว่านี่คือเกมที่อยากจะนําเสนอตัวเองในแบบไหนและก่อนที่จะไปกันต่อผมอยากจะพูดถึงหน่อยว่าทําไมฟีลของเกมมันถึงสําคัญนขณะที่ทําให้หลายๆคนเลิกเล่นได้เลยมันไม่ได้เกี่ยวกับเกมเพลย์สักหน่อยทําไมถึงมีผลกระทบก,บกับการตัดสินใจขนาดนั้นใช่ไหมส่วนตัวผมมองว่าบรรยากาศของเกมมันทาให้เราเอนจอยได้มากขึ้นจริงๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นโหมด m u l ติ p l a y e r ทุกเกมไม่ว่าจะแนวไหนมันจะมีไอเดียที่ผู้พัฒนาต้องการจะให้ผู้เล่นได้รับรู้และสัมผัสเวลาที่เล่นเกมของเขาไอเดียพวกนั้นไม่จำเป็นจะต้องนำเสนอในรูปแบบของเนื้อเรื่องเสมอไปในเกม Multiplayer ก็ทำได้เหมือนกันวิธีการคือไอเดียพวกนี้จะถูกนำเสนอผ่านบรรยากาศของแมทที่เราลงไปเล่นยกตัวอย่างเช่นเกมหมา escape from tarkov นี่คือเกมที่อยู่ในรัสเซียหลังเมืองล่มสลาย บรรยากาศมันเลยมาแบบมนุนดักดักตามสไตล์ยุโรปตะวันออกอันตรายมีอยู่ทุกหัวมุมทุกเสียงที่คุณได้ยินอาจจะหมายถึงความตายอีกด้านหนึ่งเกมอย่าง Mario Kart ที่เป็นเกมสบายๆเล่นได้ทุกเพศทุกวัยเกมนี้จะมีสีสดใสงานอาร์ตน่ารักนักเพื่อให้เข้ากับแนวของเกมไม่ว่าคุณจะชวนเพื่อนมาเล่นกี่คนบรรยากาศของเกมก็จะเป็นเหมือนเดิมตามสไตล์ของเกมแนวปาร์ตี้เล่นสนุก ตัวอ,อย่างที่ผมยกมาเขาตั้งใจสร้างโทนของเกมไว้ชัดเจนมากและแน่นอนว่ามันจะเสียทันทีถ้ามีอะไรในนั้นที่ทำลายบรรยากาศมึงคิดดูดิถ้าทาคอฟมีฮัสเนะไม่ขูอยู่ในคอสตอมหรือมาริโอคาร์ดมีผู้กองมาตินวอลเกอร์อยู่ในหน้าเลือกตัวละครมึงคิดดูว่าคนเล่นเขาจะทำหน้ายัางไงตัดภาพมาที่ Call of Duty ที่ไม่กลายเป็นอะไรไม่รู้ละโดยเฉพาะใน Black Op s 6ที่สกินบางอันมันไม่ใช่คนหรือไม่ได้อยู่ในมิติ3 d ดีด้วยซ้ำแล้วคือแบบนี้กูต้องรู้สึกยังไงดีวะเวลาเล่นเกมที่มันควรจะเป็นเกมยิงที่อยู่ในนยยุค90แล้วกกูเห็ีับ But วิ่งไปวิ่งมาผมไม่ได้ไม่ชอบ Bwas and Butt Head นะครับผมชอบมากต่างหากไม่เป็นการ์ตูนที่โคตรกวนตีน We're g o n n a be talking about the penis. We'll be talking about the vagina. Do you think that's funny, Butt th Head? Do you find it amusing that we'll be talking about the testicles? chilnetz intercoursecrotum elephant talking disease course, um, is, and, and will spending venereal Tagesсонan root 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 ab going also Yes we're be about แต่สิ่งที่ผมชอบมันไม่ควรไปรวมกันอยู่ในที่ที่มันไม่ควรอยู่แบบนี้ผมว่านี่คือสิ่งที่ผมอยากให้คอฟดิวตี้เลิกทำมากเพราะมันไม่เวิร์กกับคนเล่นอย่างน้อยก็คนแบบผมสกินพวกนี้อาจจะขายได้ไม่รู้เหมือนกันว่าใครซื้อแต่น่าจะขายได้แหละเพราะแมงยังทำกันอยู่ยังไงก็ดีผมว่ามันไม่คุ้มเลย ที่จะแลกตัวตนของเกมกับเงินแค่ไม่เท่าไหร่เพราะแบบนี้คนส่วนใหญ่ถึงเทไปหา Battlefield 6เพราะเกมนั้นเขาโปรโมทกันหนักมากว่าเกมของเขาจะไม่มีการหลุดติม่มอย่างน้อยก็ในตอนนี้ Who was that? matter l เออและผลกระทบอีกอย่างที่ไม่พูดถึงไม่ได้ที่มาจากสกินควายๆพวกนี้คือสไตล์ที่หายไปอย่างสิ้นเชิงถ้าใครเคยเล่น Call of Duty สมัยก่อนคุณจะจำได้ว่าในเกมหนึ่งมันจะมีฝ่ายต่างๆประมาณ4ฝ่ายบางเกมก็มีมากกว่านั้นแต่ละฝ่ายจะมีเสียงผู้บรรยายมีเพลงตอนเริ่มตอนแพ้ตอนชนะต่างกัน ลองไปฟังกันเองแล้วกันว่ามันไฮป์ขนาดไหน Team Death Match Shut up clock in and load up No one fights alone s รู้สึกว่าไอทีมที่เรารับบทเป็นเนี่ยมันจับต้องได้มันเป็นทีมจริงๆไม่ใช่รวมฮิตแก๊งตัวประหลาดที่มาเพื่อยิงกับอีกแก๊งตัวประหลาด ท้ายถ้าคุณเป็นคนที่ชื่นชอบอาวุธปืนเหมือนกับผมแล้วน่าจะรู้สึกเหมือนกันว่าทําไมเอ็กเกมเดี๋ยวนี้แม่งเลิกใช้ชื่อจริงกับโมเดลจริงของปืนวะผมเข้าใจว่าปัญหามันเยอะกว่าถ้าจะใช้ชื่อปืนจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นค่าลิขสิทธิ์ที่ HK กับบริษัทปืนอื่นๆชอบใช้หาแดกแล้วก็ปัญหาเกี่ยวกับกฎหมายอีกหลายขแขนงแต่มึงคือ Activision นะเว้ยทุนสร้างแต่ละเกมมันก็ไม่ได้น้อยๆมึงเอามาลงกับตรงนี้หน่อยเถอะขนาดเกมที่เล็กกว่าอย่าง Insurgency Sandstorm หรือ Tha' Cop เขายังใช้ชื่อจริงโมเดลจริงเลยยิ่ง Tha' k o v เนี่ยแม่งสุดตีนมากเฟอร์นิเจอร์แต่ละอย่างใช้ชื่อบริษัทจริงหมด และชื่อปลอมของ Call of Duty เนี่ยมึงตั้งได้หัวควยมาก l a s h m a n Support ดีมันคือ MP5 อสัตว์จะเอาชื่อปลอมทั้งทีช่วยตั้งให้มันเหมือนมนุษย์โลกใช้กันหน่อยแถมโมเดลแต่ละอันมันทำออกมาในแบบที่เรามองไกลๆมันอาจจะดูโอเคนะเหมือนปืนจริงๆอยู่แต่พอเอาไปเทียบกับของจริงจะรู้เลยว่ามันไม่โอเค เรื่องปืนผมว่าเขาควรเอาใจใส่มากกว่านี้เพราะอย่าลืมว่านี่คือเกมแอคชั่นเฟิร์สเพอร์เซนชูเตอร์สิ่งที่เราได้เห็นบนจอเยอะสุดก็คือปืนนี่แหละน่าเสียดายมอเตอร์เฟอร์ส19อุ่าหปูทางไว้ให้แล้วทุกวันนี้ย้อนกลับไปดูปืนของเกมนั้นผมยังคิดเหมือนเดิมว่านี่น่าจะเป็นเกมที่ทำออกมาได้ดูดีที่สุดละในบรรดาทุกเกมแต่ในอนาคตเรื่องนี้อาจจะหวังยากหน่อยเพราะแค่ตัวอย่างหนึ่งของแบ็กออฟเกยังมีปืนทรงเอ15ที่คันลังลูกเลื่อนแม่งเด้งมาดีดหน้าตัวละครปรับๆปรับอยู่เลยเวรพววกีาจจไม่ไ่่สัญยตทิณแหบ หลายคนนี่คือจุดแตกหักเลยไม่เชื่อคณลองไปดูในคอมเมนต์ของเทรลเลอร์ b l k c k o e j t c t ดิแล้วจะรู้ว่าคนเขาเอือมระอากับเกมที่ไม่รู้ว่าหน้าตาที่แท้จริงของตัวเองเป็นยังไงผมหวังอย่างมากเลยว่าปีนี้ Battlefield 6จะตบบ้องหูคอฟดิวตี้ให้ตื่นจากโลก Fortnite ขึ้นสมองได้สักทีเพราะผมคิดว่านี่คือสุดท้ายและท้ายสุดแล้วถ้าปีหน้ายังเหมือนเดิมเพอเพอคอฟดิวตี้อาจจะเหลือแค่ชื่อหรือไม่ก็แย่กว่านั้นคือไม่เหลือตัวตอนอะไรเลย จะว่าไปถ้าเป็นแบบนั้นมันก็อาจจะดีเหมือนกันจะได้รู้ไปเลยว่าเขาไม่ได้ทําเกมมาให้คนแบบเราเล่นแล้วเขาไม่ต้องการผู้เล่นเจนเก่าๆอย่างเราแต่อย่าลืมว่าการตามกระแสไม่ใช่สิ่งที่ดีครับโดยเฉพาะถ้าคุณมีตัวตนของตัวเองอยู่แล้วเพราะเมื่อถึงเวลาที่ต้องสร้างผลงานจริงๆมันอาจจะไม่ได้สาเร็จเหมือนคนที่เราอยากจะลอกแถมยังเสียคนที่คอยซัพพอร์ตตั้งแต่แรกไปด้วยทาให้สุดท้ายมึงจะไม่เหลืออะไรเลยกลายเป็นอีกหนึ่งแฟนชายที่ไม่ได้ตายดี you I ain't want you all team.Fuck the even team. you you talking about, bitch about ในช่วง3-4เดือนก่อน Xbox ได้มีการไลฟ์สดโชว์เกมว่าช่วงนี้มีอะไรเจ๋งๆออกมาให้เล่นกันบ้างในฝั่งนั้นซึ่งตอนนั้นผมก็นั่งดูสดอยู่เกมน่าสนใจมีเยอะครับอย่างเช่นเกมใหม่จาก My Gold Obsidian Entertainment The Outer World 2ที่ผมค่อนข้างหวังไว้มากเลยว่าจะดีขพคือว่าไม่มีเกม RPG s h o o t e r เรจ๋งๆออกมาตั้งนานอีกเกมที่ผมคิดว่าน่าสนใจมากคือ Clockwork Revolution อะไรไม่รู้แหละแต่แม่งน่าจะมันแถมคอนเซปต์ยังน่าสนใจอีกมึงคิดดูกระชากกระสูนออกมาจากตัวคนที่มึงยิงอะ่ะแม่งเจ๋งขนาดไหนพอถึงช่วงท้ายๆของรายการช่วงที่โดยปกติจะเป็นช่วงที่เขาเปิดตัวเกมที่ยิ่งใหญ่หรือเป็นเกมที่คนรอเล่นมากที่สุดทาง Xbox ได้ถือโอกาสนี้เปิดตัว Call of Duty Black Ops 7 ตอนนั้นผมคิดไม่ออกเลยว่าเกมที่ผมกําลังเห็นอยู่คือเกมอะไรดูไปดูมามันก็คล้ายๆกับเพลย2027อยู่แล้วความสงสัยทุกอย่างผมก็หมดไปทันทีเมื่อเจอกับ Fear... A powerful a David Mason is thing What the fuck does that mean Black o อฟเจ็ดเย็ดเคแค่พูดก็ดูเหมือนกวนตีนแล้วอะ่ะไอ้เส้นเรื่องนี้มันมาได้ไงถึง7ภาควะจริงๆ8ถ้ทานับเบอร์แอดวอร์ที่เป็นเหมือนตัวเริ่มต้นด้วยหลังจากตัวอย่างจบผมนี่ถึงกับเอ็นตัวไปข้างหลังแล้วชูมือเลยไม่ใช่ชูแบบแอบสุดซีนิม่านะแต่เป็นชูแบบเมื่อเอาเขี้ยอะไรมาให้กูดูเนี่ยและไม่ใช่มีแค่ผมคนเดียวครับที่คิดแบบนั้นหลายคนอาจจะสงสัยว่าทําไมทุกคนดูมีปัญหากับ Black o อฟเเอาเป็นว่าส่วนตัวผมมีปัญหาตั้งแต่เขาเลือกที่จะทํา Black คแบหมกอนนนทีีคนน่ค้อ,อมาตองอกะะ้เน ปล่อยเกมในจกักรวาลเดียวกันติด2เกมรวดมันดูฝืนมากเลยถ้าให้ผมเดาเขาทําแบบนี้เพราะว่าเขาน่าจะหมดมุกแบบจริงจังแต่ก็ไม่ได้มีอิสระขณะที่จะแยกไปทาําจักรวาลใหม่เพราะว่าชื่อ Black Ops มันยังขายได้อยู่ทำให้ทีมงานฝ่ายผลิตไม่มีทางเลือก ต้องจำใจเข็นเกมที่7ออกมาจนได้ไอ้เหี้ยมึงคิดดูดิหัวหน้ามึงใช้ให้มึงทำงานชิ้นใหม่จากงานชิ้นเดิมที่มึงทำมาแล้ว6ครั้งเป็นชะตากรรมที่แย่ยิ่งกว่าความตายเนื่องด้วยเหตุผลนี่แหละที่ทำให้ทุกอย่างในตัวอย่างแรกนี้มันดูฝืนดูเหนื่อยดูเบื่อเต็มทนอย่างเดียวจริงๆที่ผมชอบคือเพลงประกอบ Hand That f e e d ของวงเลกโกน9้านิ้ว Nine Inch Nail นั่นแหละเป็นอย่างเดียวที่ผมชอบจริงๆเกี่ยวกับเทเลอร์นี้ต่อมาไม่นานนกผมก็ได้ตามไปดูดเรกที่ทีมงานก็ออกมาพูดถึงเกมนี้ฟังจนจบผมยังไม่สามารถหาเหตุ เกมนี้เรามาเริ่มกันที่เนื้อเรื่องก่อนดีกว่าพ่อหลายๆคนที่เคยดูวิดีโอเกี่ยวกับ Call of Duty ในช่องผมน่าจะรู้ว่าผมแคร์หัวข้อนี้ที่สุดสิ่งแรกที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือราอูลมาเนนเดสตัวร้ายที่ยอดเยี่ยมที่สุดในซีรีส์ที่มือเขียนบทเลือกที่เอากลับมาเพราะเหตุผลที่อะไรไม่รู้ใน Black Ops 2เนื้อเรื่องของตัวละครนี้มันจบสมบูรณ์ไปแล้วไม่ว่าจะเลือกจบแบบไหนตัวละครนี้ก็ทําหน้าที่ของมันในเนื้อเรื่องร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแถมคนให้เสียงภาคเขาก็เสียชีวิตไปตั้งแต่ปี202 2ล การเอาตัวละครน,นี้กลับมาสําหรับผมมันดู disrespect อะแบบไม่ให้ความเคารพคนเขียนเนื้อเรื่องภาคก่อนไม่ให้ความเคารพคนภาคเสียงที่ร่วงรับไปแล้วด้วยมันทาให้ผมนึกถึงตอนที่เขาเอาพาพาทีนกลับมาใน Star Wars Rise of Skywalker อะ่ะ การขุดเอาตัวละครที่ดำเนินเนื้อเรื่องจนครบองค์แล้วขึ้นมาใช้ใหม่มันคืออะไรที่นักเขียนที่มีหัวคิดไม่ควรจะทำเพราะว่าวิธีนี้ทำให้ความขลังของตัวละครหายหมดเลยและยังทำให้เห็นอีกว่าทีมนี้ไม่มีความสามารถในการสร้างสารรค์ตัวละครใหม่ที่น่าสนใจอารมณ์แบบค่ายเพลงไปขุดเอากระดูกไมเขึ้นแจ็คสันขึ้นมาเต้นบนเวทีมึงคิดว่าแฟนเพลงเขาจะทำหน้ายัางไง อีกหนึ่งปัญหาที่พ่วงมาคือความจริงที่ว่า Black Op s 2เป็นเกมที่มีฉากจบหลายแบบมากเป็นส่วนที่เจ๋งสัตว์ของเกมนั้นมาตอนนี้ Black Op s 7ต้องการสารต่อโดยตรงจากเส้นเรื่องเดียวกันนั่นหมายามว่า1ต้องมีฉากจบที่ยืนยันว่าเป็นแคนนอนแน่นอนที่ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าอันไหนเรายังไม่รู้ว่ามานเอนเดสใน Black Ops เเนี่ยมีชีวิตจริงๆไหมหรือเป็นแค่โปรแกรมหรือการล้างสมองอะไรสักอย่างแต่ที่รู้แน่นอนคือมันไม่ได้โดนเดวิดเจาะหัวด้วย11มม,มในภารกิจสุดท้ายของ Black Op 2ทําาาให้้เเขขถูกกส่งไปคุแลวก็หนีออกมาาทํเรื่องให้เกิดเป็น Black Black แต่เดี๋ยวก่อนถ้าราอูหลุดออกมาได้แสดงว่าคามาไม่รอดแล้วถ้าคามาไม่รอดอีนี่คือใครแล้วถ้าเราจะสารต่อจากฉากจบที่ดีที่สุดฟาริสต้องไม่ตายนั่นหมายความว่าฮาร์เปอร์ตายแทนแต่ใน Black o อฟเจ็ดฮาร์เปอร์ยังอยู่งั้นแสดงว่าตอนนี้คอนเฟิร์มฟาริสตายหากลางถนนแน่นอน100%เ n อร o r what Your ในตัวอย่างเรายังเห็นหลุมศพของวูดด้วยนั่นหมายความว่า 1. นึ่วูดแก่ตายไปเลยง่ายง่ายงูยงหรือ 2. m a มานันเดสตามมาฆ่าวูดเหมือนหนึ่งในฉากจบของ Black o p ฟ2แต่ในฉากจบนั้นมานันเดสเผาตัวเองตายหน้าหลุมศพของน้องสาวเขาหลังจากแก้แค้นเสร็จแล้วใน Black o p ฟ7นี่ใครอะเนี่ยปัญหามันเยอะมากครับเทสสารต่อจากเกมที่มีจุดจบหลายแบบมันหาจุดลงตัวได้ยากมาก แต่ไม่แน่มันอาจจะแก้เนื้อเรื่องด้วยวิธีสมองกูไม่ได้อยู่ในหัวศพกูไม่ได้อยู่ในหลุมหลอดลมกูไม่ได้อยู่ในคอตอนนี้อาจจะฟังดูขำแต่อย่าลืมว่ามันเคยทํามาแล้วนะครับเอาจริงผมว่าข้ออ้างที่เป็นไปได้ที่สุดที่ทีมงานนี้น่าจะเอามาใช้คือเรื่องของว่ายมึงหลอนไปเองว่ายว่ายมึงโดนล้างสมองในแบบของ Black Ops ที่ผมพูดตามตรงว่าแม่งโคตรน่าเบื่อเลยเกมเดียวในซีรีส์ที่ผมว่าเวิร์คคือ Black Op s ภาคแรกเหตุผลเพราะว่าในเกมนั้นอะเราไม่รู้มาก่อนว่าสิ่งที่ตัวละครเราเห็นและสิ่งที่่่่่คคนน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 เเข้ขออนนเ้้อออออออมมมููลตงงกกกาาารรรรรัััืะะไไไแแสย นกระทั่งเกมมันเฉลยแบบตุ้มเดียวตอนสุดท้ายพล็อตทวิสต์มันเลยเวิร์กและยอดเยี่ยมมากการหักมุมที่ดีเราจะต้องไม่เห็นว่ามันกําลังมาและพอมันผ่านไปแล้วจะเกิดการคลี่คลายปมที่เป็นธรรมชาติมากถ้าเขียนมาดีผู้เล่นหรือผู้ชมจะไม่มีปมที่ค้างคาเลยส่วนแบ a ็ k อ็อบเจกต์นี่เขาเฉลยไปเรียบร้อยแล้วครับว่าในเกมนี้จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับปฏิบัติการจิตวิทยาแม่งเฉลยมาตั้งแต่ในเทเลอร์เลยทำให้ผมรู้สึกว่าคงจะไม่มีโมเมนต์แบบเซอร์ไพรส์ไอสัตว์เหมือนในภาคแรก คงจะเป็นการหักมุมแห้งๆเหมือนใน Black o p ฟหมากกว่าเพ<ๆ>อๆอาจจะเฮี้ยกว่านั้นด้วยแล้วขอพูดหน่อยไอ้เรื่องสงครามจิตวิทยาเนี่ยขอร้องว่าถ้าฉลาดไม่พออย่าเขียนเพราะเรื่องราวอะไรก็ตามมันจะไม่มีวันฉลาดไปกว่าคนเขียนครับแล้วซีมล้างสมองซับซ้อนหลอกลวงอะไรพวกเนี้ยมันเขียนให้ออกมาดียากโคตรเพราะว่ามันต้องปูเรื่องแบบหลายเลเยอร์จัด ข้อมูลอะไรให้ผู้รับสารรู้ตอนนี้ข้อมูลอะไรที่ให้เป็นแค่ความสงสัยเฉยๆรายละเอียดอะไรที่ควรเอาใจใส่เวลาหักมุมต้องนําเสนอยังไงให้ผู้รับสารเก็ตการจะทําให้ยอดเยี่ยมได้เนี่ยมันมีอะไรมากกว่าแค่การทําฉากออกมาให้เหมือนกับคนเมายานะครับสื่อพวกนี้ถ้ามันทําออกมาดีจริงมันจะกลายเป็นตำนานไปเลยไม่ว่าจะเป็นเกมอย่าง Black o p s ภาคแรก Disco Elysium Space of the Line หรือไม่ก็ภาพยนตร์เช่น Old Boy Version เกาหลี The Machinist และที่ขาดไม่ได้เลย Fight Club พวกนี้มีอย่างหนึ่งที่เหมือนกันคือคนเขียนเขาฉลาดพอครับแล้วผมไม่คิดว่า Black o อ j เจ t จะทําโจทย์ข้อนี้ได้เพราะแค่เรื่องสารต่อจาก Black Ops 2ปัญหาแม่งก็แก้กันควยบานแล้วครับแถมเฉลยหลายๆอย่างไปแล้วด้วยหลายๆอย่างที่ควรเก็บไว้เป็นไม้ตายต้นหีบแม่งก็อยู่ในเทเลอร์เรียบร้อยสุดท้ายนี้ถ้าถามผมแบบเอาจาับใจเลยนะว่าคิดยังไงกับ Black o b j e c t ผมจะบอกว่าเกมนี้ควรเปลี่ยนชื่อจาก Black Ops 7เป็น Call of Duty ใครถามเพราะใครวะใครเป็นคนเรียกร้องว่าขอ Black Ops 7หน่อยพี่ยังไม่เบื่อเลยยังสารต่อได้อีกเยอะแยะมีไหมคนแบบนี้มีไหมกูเชื่ออย่างแรงว่าไม่มีเพราะดูจากการตอบรับก็รู้แฟนๆของซีรีส์นี้ต้องการให้ Call of Duty ลองออกจากเขตกักกัน Black Ops กับเขตกักกัน Modern Warfare บ้างไอเดียในโลกนี้มันยังมีอีกเยอะแยะที่สามารถนำมาใช้กับเกมแอคชั่นมันๆจับจบได้ ในในปีนี้ก็จะโดน Battlefield 6ตบละถือเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้พิจารณาว่าลองไปทางอื่นดูไหมไอเดียที่ผมอยากเห็น Call of Duty ทำอย่างแรกเลยคือ Ghost 2ที่ผมเคยพูดไปในวิดีโอ Ghost ของผมละ ไอเกมนั้นอะ่ะพร้อมปูไปภาคต่อแบบเต็มสูบเลยไม่ต้องดันทุลังมาแบบ Black Op ฟเถ้าทำออกมาแบบหน่วยรบพิเศษเดินตายเข้าไปลุยในอเมริกาใตา้โดยใช้ยุทธวิธีการลบแบบกองโจรใช้อุปกรณ์ที่อ m p r o v i s e ขึ้นมาทำซีนแอคชั่นตีฉบฉวยหรือซุ่มโจมตีแบบเดือด,เ,ด,อดเลือดเลือดท่วมจอเพื่อเข้าให้ถึงตัวลูคและโลแกนอาจจะเหมือนข่าวในชีวิตจริงช่วงน,นี้นิดหนึ่งแต่ไม่เป็นไรอย่าคิดมากผมว่าอันนี้น่าสนใจกว่า Black o อฟเเยอะเลยถึงแม้ o กสจะไม่ใช่เกมที่เขียนดีแต่ผมเชื่อว่ามันแก้ง่่่าาายยกวไทไทมนนีีเรใปััจจุบ แถมถ้าเกิดว่าเวิร์กขึ้นมาก็ได้โอกาสเป็นอีกหนึ่งเส้นเรื่องใหม่ไปเลยหรือถ้าไม่เอาโกดสองผมว่าจักรกวาลใหม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ดีเหมือนกันส่วนตัวผมอยากเห็น Call of Duty ลองทำอยู่กับงานด้านบังคับใช้กฎหมายบ้างแบบตัวเอกของเราเป็นหนึ่งในทีม SWAT ที่ต้องเข้าระงับเหตุและสืบสวนเพื่อจับตัวคนร้ายอารมณ์ประมาณเกม Ready or Not อะแล้วขอให้เนื้อเรื่องดักด๊ากเหมือน r a d y o Not ไปเลยยิ่งดีเข้าไปใหญ่ผมเชื่อว่า Call of Duty ไม่ควรล็อกตัวเองว่าเป็นเกมสงครามบ้านบึ้งเมืองระเบิดเท่านั้นบางทีเรื่องที่สเกลเเล็กกมมาทให้้้้ผู่่นนนนตตืืไดอั จริงๆผมยังมีอีกหลายไอเดียเลยอย่างว่าผมบ้าคอฟดิวตี้มากและอยากเห็นซีรีส์นี้กลับไปยอดเยี่ยมอีกครั้งแต่พูดไปก็เท่านั้นเพราะตอนนี้ดูเหมือนว่าทีมงานเขากำลังโดนกักขังทางความคิดโดย Activision ไอเดียอะไรก็คงเอามาทำไม่ได้เพราะไอควายเบื้องบนมันไม่อนุมัติอะไรเลยนอกจาก Curse Timeline 2อันนี้เออกูก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะไปได้สักกี่น้ำ สุดท้ายนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดละสำหรับ c a อ l of Duty ซึ่งแปลกมากเพราะปกติผมพูดถึง c a อ l of Duty ได้เป็นชั่วโมงเลยไม่เชื่อถามเพื่อนผมได้แม่ก็ย้อนกลับไปดูวิดีโอแรกของช่องนี้แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าแม่งเหนื่อยที่จะคิดถึงแล้วทุกอย่างมันดูดิ่งลงเหวไปเรื่อยๆแต่ถ้ามองโลกในแงด่ดีตอนนี้ผมอาจจะตัดสินใจอะไรเร็วไปหน่อย Black Op s 7อาจจะเป็นโคตรพ่อโคตรแม่เกมเทพแห่งยุคที่ทําให้เนื้อเรื่อง Black Op s 1และ Black Op s 2กลายเป็นเทเลทับบี้ไปเลยก็ได้ใครจะไปรู้เกมมันยังไม่ออกเนะ ยังไงก็ตามดูเหมือนว่าตอนนี้ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยเดิมกับในช่วง In นฟลิตว a r แฟรประทะ b a t t l e f i e l หนึ่งอีกครั้งแล้วปีนี้ก็เหมือนปีนั้นคือต้องยกให้ a t t l e f i e l d จริงๆกระแสะเขาโหดมากแถมเกมยังดีด้วยถึงแม้หมดเนื้อเรื่องมันจะไม่เท่าไหร่นะเอาเป็นว่าผมเป็นกำลังใจให้ละกันสำหรับทีมงานที่ยังรักในการทำคอฟ of d ต t y อยู่แต่ว่าอันนี้สุดท้ายของจริงละสำหรับผมไว้จะรอดูว่าเกมหน้าเป็นยังไงถ้าเป็น Modern Warfare 4กูก็อยากรู้เหมือนกันว่ามึงจะกู้ซาก ก่อนที่วิดีโอนี้จะจบผมก็อยากจะขอโทษคนดูทุกคนของผมอีกครั้งนะครับที่ผมหายไปเกือบ5เดือนส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะแบล็คอัพเนี่แหละพูดตามตรงเกมเค้ยนี่ทำให้ผมหมดแพชชั่นไปสักพักเหมือนกันแล้วก็เรื่องอื่นในชีวิตผมที่ผมมาพูดใน YouTube ไม่ได้เอาเป็นว่าผมกลับมาละต่อให้เกมที่ผมชอบจะเสียความคิดสร้างสรรค์ไปขนาดไหนแต่กูยังไม่หมดเว้ยสัตว์รอติดตามได้เลยครับขอบุณครับ People keep asking I'm thinking I'm back!